สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง เมื่อท้าวเวสสุวรรณพบหลวงพ่อฤาษีลิงดำสมัยที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำบวชใหม่ๆในพรรษาแรกวันนั้นหลวงพ่อปานบวงสรวงจะเชิญพระพักตร์พระพุทธรูปไปที่เขาวงพระจันทร์หลวงพ่อฤาษีลิงดำถามว่าหลวงพ่อครับเวลาที่หลวงพ่อเชิญนี่ท้าวเวสสุวรรณท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านมาไหมครับหลวงพ่อปานบอกว่าเองเจริญกรรมฐานหรือเปล่าล่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำตอบว่าเจริญครับ ท่านบอกว่าแกเห็นไหม หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าไม่เห็นครับ หลวงพ่อบอกว่าทุยขี้หมาไม่เคยเห็นหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าไม่เคยเห็นครับหลวงพ่อปานบอกว่าเอางี้สิเวลาฉันเชิญมานะแกต้องการพบองค์ไหนก็เชิญองค์นั้นแกเจริญกรรมฐานเวลาเท่าไหร่ตามปกติตีสองครับหลวงพ่อปานบอกว่าเวลาตีสองเชิญให้ท่านไปพบที่แกนอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำตั้งนาฬิกาปลุกลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตาทำวัดเสร็จเหลือเวลาอีก5 นาทีก็จะเข้าเจริญพระกรรมฐานพอตีสองกุฏิมีฝานะ แต่มองแล้วเหมือนไม่มีฝาทางด้านเหนือนุ่งขาวห่มสบายเฉียงนะ ไม้พลองแบบพลองลูกเสือมาลิ่วๆเห็นชัดมาถึงยืนปุ๊บบนหน้าต่างหัวไม่สูงยันขือมาถึงมายืนปั๊บหลวงพ่อฤาษีลิงดำขนลุกซู่ปอดลอยมันยิ่งกว่ากลัวอีกทั้งๆที่ท่านมาสวยก็เลยบอกว่ากลับไปก่อนเถอะท่านอาจารย์เชิญกลับไปได้แล้วขอบคุณที่มาให้เห็นท้าวเวสสุวรรณบอกว่ากลัวผมทำไมครับทำไมถึงรู้สึกกลัวหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเป็นเทวดานึกในใจก็รู้หมด ท้าวเวสสุวรรณก็เลยคุยบอกว่าท่านอย่ากลัวผมสิท่านอย่ากลัวผมสิ ท่านกับผมนะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ ท่านพูดแล้วก็อมยิ้มกระบองที่เตรียมมาไม่ได้เตรียมมาตีท่านหรอกนะผมเอายันกันจะล้มหลวงพ่อฤาษีลิงดำถามว่าทำไม ท้าวเวสสุวรรณบอกว่า เจอนักเลงเก่าเกรงกลัวจะสู้กันท้าวเวสสุวรรณเล่าให้ฟังถึงอดีตชาติบอกในสมัยหนึ่งเราทั้งสองต่างคนต่างเป็นลูกกษัตริย์ท่านเล่ามายาวมากให้หายกลัว ทำไมต้องการพบองค์เดียวล่ะก็เลยบอกว่าเขาว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์เห็นเขี้ยวผมไหมยังไม่เห็น มีหรือไม่มีอยากเห็นไหมล่ะอยากเห็นเขี้ยวออกทางจมูกนี่มันไม่ใช่เขี้ยวยักษ์นั่นมันเขี้ยวหมูท้าวเวสสุวรรณหัวเราะชอบใจใหญ่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านยังไม่แปลกจากของเก่านะยังเหมือนเดิมสรุปแล้วว่าท่านมานี่ท่านนุ่งขาวห่มขาวใช่ไหมท่านบอกว่าไม่ใช่นะ เข้าเขตพระต้องใช้นุ่งเหลืองห่มเหลืองแต่กลางคืนท่านเห็นเป็นขาวไปเองความจริงท่านแต่งตัวอย่างไร ปกติแต่งตัวเหมือนคนธรรมดาก็เลยถามว่าถ้าแต่งตัวเต็มที่แต่งอย่างไรท้าวเวสสุวรรณบอกว่าถ้าแต่งตัวเต็มที่แต่งเครื่องทรงสว่างจ้าเหมือนกับพรหมที่เขาเขียนเป็นยักษ์บอกไอ้คนเขียนมันไม่รู้จักผมกระผมมาให้เห็นให้รู้จักกันไว้ต่อไปจะได้ส่งบริวารมาอารักขาดูแลท่านไม่ต้องกลัวพวกภูตผีปีศาจพวกยักษ์ ท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านมีสภาพเหมือนกันแบบนี้สวยเหมือนพรหมหลังจากนั้นท่านท้าวเวสสุวรรณท่านก็กลับสวรรค์ เป็นบทความจากหนังสือพ่อสอนลูกเล่มสีทองของพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ